สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันดีครับ เป็นวันเกิดของผมเอง ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อวยพรมาในแฟนเพจ แล้วก็เฟซ แล้วก็ ไลน์ อินสตาแกรม บี บี ใช่ มาหมดเลยทุกช่องทางจริงๆ ก็วันนี้ร้องเพลงให้ฟังครับ ใช้ใจฟังนะ เราร้องมาจากใจแหละจะอ้วก <coughs> ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ รักในใจเก็บมันเอาไว้เรื่อยมา ก็เพียงแค่มองในตาเธออาจจะพอเข้าใจ รักที่ใครบางคนต้องทนเก็บไว้ข้างใน ไม่อาจจะเปิดเผยไป ให้ใครได้รู้ ฉันจึงต้องทน ใช่ชา กลัวสักวันจะ ฉันรักเธอตลอดมาเธอก็จะเลิกรากันไป โอ้ ต้องเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่เอ่อล้นใจ รักที่มีเธอมากมาย สุดท้ายไม่มีค่าใดจะทำให้เธอเห็นใจ จะทำให้เธอมาสนใจผู้รักที่มีเธอไป อธิบายได้จะเข้าที หรือในใจจะมีสัญญา บาง เมื่อบัง วางสองใจ จะทำให้เราเจอกันแต่จะรักกันไม่ได้ ทำเพียงเก็บไว้ ในใจ ดวงนี้จะต้องทน ใช่ ชา กลัวสักวันจะรู้ว่าฉันรักเธอตลอดมา ก็จะบอกลากันไป โอ้ ต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่เอ่อล้นใจ รักที่มีเธอมากมาย สุดท้ายไม่มีค่าใด เธอเห็นใจ เธอมาสนใจ ที่มีเธอมากมาย ที่บายใดๆจะเธอเทียม ก็ลองผิดลองถูกตามสเต็ปเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ที่ติดตามมาตลอด แล้วก็ ถึงจะ คนที่ไม่ได้ติดตามหรือติดตาม ก็ วันเกิดปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ ขอบคุณในสิ่งที่ คนที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตครับ มันเป็นประสบการณ์จริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ก็ คนที่ติดตามก็ กันจะ ทำผลงานดีๆให้ชมกันอีก นะ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้จะไปทำบุญ บ๊ายบายครับ